สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในสมาชิกของ BLACKPINK นะครับที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยได้ออกไปร่วมงานที่ต่างประเทศอีกแล้ว นั่นก็คือโรเซ่จาก BLACKPINK นั่นเองนะครับสำหรับโรเซ่นั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็หวีดกันจนไทม์ไลน์ทวิตเตอร์เนี่ยแตกแตนเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ ROSÉxTIFFANYinLondon นะครับโรเซ่นั้นได้มีการเดินทางไปร่วมงานของ Tiffany & Co ถึงลอนดอนเลย หลังจากที่ตอนแรกแล้วนะครับแฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยก็ลุ้นกันมากๆ ว่างานที่จัดขึ้นครั้งนี้ของ Tiffany & Co นั้นโรเซ่นะครับจะได้เข้าร่วมจริงๆ หรือเปล่า แต่ว่าในตอนนี้นะครับโรเซ่นั้นเนี่ยหลังจากที่ลงสตอรี่ไป ก็ทำให้แฟนๆ หลายๆ คนนะครับคาดหวังกันมากๆ สุดท้ายเนี่ยโรเซ่ก็ได้เข้าร่วมงานนี้จริงๆนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยในงานครั้งนี้นะครับโรเซ่นั้นก็ได้กระทบไหล่กับดาราศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยมากมายเลย และก็ดูเหมือนในงานครั้งนี้นะครับแฟนๆของโรเซ่นั้นจะตื่นเต้นกันมากๆ ชาวบลิงค์ทุกคนนั้นเนี่ยตื่นเต้นกับลุคของโรเซ่ที่จะเข้างานครั้งนี้มากๆเลยนะครับหลังจากที่เปิดตัวโรเซ่มานั้น ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ฮือฮากันมากๆ เพราะว่าลุคของโรเซ่ในงานครั้งนี้นะครับสวยแบบตาแตกมากๆเลยโรเซ่นะครับมาในชุดเดรสสีขาว ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าก็เว้าตรงเอวแล้วก็แหวกข้างหลังนะครับเปิดเผยให้เห็นหุ่นที่เซ็กซี่แล้วก็แผ่นหลังที่สวยของโรเซ่นะครับแฟนๆเนี่ยถูกใจกับชุดนี้กันมากๆเลย เพราะว่าเป็นชุดที่มีสไตล์ที่แตกต่างไปจากชุดของโรเซ่ในงานก่อนๆที่ผ่านมานะครับลุคนี้ของโรเซ่นั้นเนี่ยมีการแต่งหน้าแบบเบาๆนะครับไม่ได้มีอะไรเนี่ยที่หวือหวามากมาย แต่ว่าความสวยของโรเซ่ความเป็นธรรมชาติของโรเซ่นั้นเนี่ยสามารถส่งผ่านออกมาทั้งเมคอัพทั้งชุด แล้วก็ทรงผมได้ดีมากๆเลยจริงๆนะครับแถมที่สำคัญนั้นเนี่ยเครื่องประดับที่โรเซ่ใส่ก็ยังปังมากๆอีกด้วย ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับ #ROSÉxTIFFANYinLondon นะครับก็ยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันอยู่ แล้วก็มีแฟนๆเนี่ยมาเทรนด์ทวิตกันเนี่ยเป็นหลักแสนเลยนะครับ หลายๆคนก็ชื่นชมโรเซ่นะครับว่าน้องนั้นสวยมากจริงๆ กับลุคนี้เป็นลุคที่ดูแปลกตา แต่ก็ยังคงความสวยแล้วก็สไตล์ของโรเซ่ไว้อยู่ และก็ยังมีแฟนๆอีกหลายคนเลยที่บอกว่าชุดของโรเซ่นั้นให้ feel เหมือนเจ้าสาวเหมือนเจ้าหญิงมากๆเลยนะครับและก็อยากเห็นโรเซ่ในลุคแบบนี้บ่อยๆแฟนๆอีกบางส่วนนะครับก็บอกว่าโรเซ่ในลุคนี้นั้นเหมือนเจ้าหญิงหิมะเลย ตั้งแต่สีผมมาจนถึงสีของชุด ทุกอย่างดูลงตัวกันได้ดีมากๆ และที่สำคัญเธอ present เครื่องเพชรของเธอนั้นได้ดีจริงๆ และก็ยังมีแฟนๆนะครับที่บอกว่าโรเซ่นั้นได้เจอกับศิลปินอีกหลายคนมากๆเลย รวมไปถึงดาราระดับโลกชื่อดังมากๆ ก็เข้ามาทักทายโรเซ่ที่สำคัญนั้นโรเซ่ในงานครั้งนี้ยัง nice มากๆเลย มีการถ่ายสตอรี่กับดาราคนอื่นๆ มากมาย การไปงานครั้งนี้ของโรเซ่นั้นได้ connection ต่างๆ กลับมาอีกเพียบเลยแน่นอน และดูเหมือนว่าไม่ใช่มีเพียงแค่แฟนๆ เท่านั้นนะครับที่ตื่นเต้นกับการไปร่วมงานครั้งนี้ของโรเซ่ เจ้าตัวเองนี่ก็น่าจะตื่นเต้นไม่เบาเลยนะครับ แถมยังน่าจะดีใจมากๆด้วยที่ได้เข้าร่วมงาน เพราะว่าในอินสตาแกรมส่วนตัวของโรเซ่นั้นนะครับเคลื่อนไหวแบบถี่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการลงรูปนะครับที่ลงตั้งแต่อยู่ในลิฟต์มาจนถึงในงาน แล้วก็ยังมีนะครับที่ถ่ายตั้งแต่โรงแรมมาเลย และสตอรี่ IG กับคนดังอีกมากมายเนี่ยโรเซ่ก็ถ่ายแล้วก็แท็กมาด้วยนะครับ แฟนๆเนี่ยก็ตามหวีดกันทั้งใน IG ของโรเซ่เองรวมไปถึงในทวิตเตอร์และก็ยังมาถึงกระทู้พันทิปของประเทศไทยนะครับที่แฟนๆชาวไทยเนี่ยหวีดกันมากๆตั้งกระทู้รอกันตั้งแต่เมื่อคืนเลยแต่นอกจากจะมีแฟนๆนะครับที่ออกมาชื่นชมเกี่ยวกับความสวยความ visual ของโรเซ่แล้วก็ความน่ารักของน้องในงานครั้งนี้นะครับก็ยังมีแฟนๆอีกบางส่วนเช่นกันที่ออกมาพูดถึงเรื่องของค่ายนะครับหลายๆคนก็บอกว่าการไปร่วมงานที่ใหญ่ขนาดนี้เป็นงานสำคัญขนาดนี้ทางค่ายนั้นน่าจะมีการแจ้งกับแฟนคลับแล้วก็แจ้งกับสื่อก่อนที่น้องนั้นจะเดินทางไปตั้งแต่ลิซ่ามาจนถึงโรเซ่นะครับเป็นงานที่ฉุกละหุกมากๆแฟนๆบางคนเนี่ยรู้ในตอนที่เห็นเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วด้วยซ้ำไม่มีการอัปเดตอะไรให้แฟนๆเนี่ยได้รับทราบเลยอยากให้ทางค่ายต้นสังกัดของทางศิลปินเนี่ยดูแลแล้วก็แจ้งข่าวกับแฟนคลับมากกว่านี้เพราะว่ายอดต่างๆที่แฟนคลับนั้นจะช่วยกันเทรนด์ทวิตเตอร์ก็ถือว่าสำคัญต่อตัวศิลปินมากๆจะช่วยทำให้ศิลปินนั้นเนี่ยถูกสนใจแล้วก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับที่แฟนๆบางส่วนออกมาพูดแบบนี้กันก็เพราะว่าอยากสนับสนุนโรเซ่แล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นได้เห็นนะครับว่าน้องนั้นได้เข้าร่วมงานสำคัญและก็ยังเป็นการช่วยโปรโมทศิลปินไปในตัวนะครับแฟนๆเนี่ยก็อยากจะช่วยให้เต็มที่มากๆเพื่อทำให้โรเซ่นั้นเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่านี้รวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆใน BLACKPINK ด้วยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องของการจัดการของทางค่ายเนี่ยแฟนๆก็บ่นมาหลายรอบแล้วเช่นกันไม่ได้มีเพียงแค่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับงานครั้งนี้เนี่ยก็จบลงไปอย่างดีมากๆเลยโรเซ่ของเรานั้นก็เดินทางไปร่วมงานด้วยชุดแล้วก็ลุคที่สวยแล้วก็ปังมากๆจริงๆแฟนคลับเนี่ยก็ภูมิใจในตัวโรเซ่มากๆเลยนะครับกับงานครั้งนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของโรเซ่นั้นเนี่ยชอบลุคของโรเซ่ในงานครั้งนี้หรือเปล่ามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของโรเซ่นะครับในงาน Tiffany & Co ที่จัดขึ้นที่ลอนดอนหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอรับความปังของโรเซ่รวมไปถึงเพื่อนๆใน BLACKPINK กันได้เลยนะครับการ comeback ครั้งนี้จะต้องเป็นที่สนใจของสื่อไม่ว่าจะเป็นในเกาหลีแล้วก็สื่อทั่วโลกอย่างแน่นอนเลยสำหรับคลิปนี้นะครับOMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราพร้อมกับติดตามความปังของ BLACKPINK กันต่อไปด้วยนะครับถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของ BLACKPINK เราจะนำมาทำคลิปแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังกันแบบนี้อีกอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ